สวัสดีค่ะ มาทำเมนูขนมหวานทานเองง่ายๆกับครัวบ้านหนูกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กับเมนูขนมสาคูมันม่วง ก็เป็นเมนูขนมหวานฉบับประยุกต์ตามแบบสไตล์ครัวบ้านหนูนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราก็มาเตรียมแช่สาคูกันไว้ก่อนค่ะ ใช้สาคูเม็ดเล็กจำนวน หนึ่งร้อย กรัม แช่ด้วยน้ำเปล่าจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัม จากนี้ก็วางพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อครบเวลาก็กรองเอาน้ำทิ้งแล้วก็วางพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนผสมอื่นๆต่อนะคะ ก็นำมันม่วงจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ มานึ่งให้สุกใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาบดให้ละเอียดค่ะ ก็ใช้ส้อมบี้ๆเอานะคะ ต่อมาก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นอีกครึ่งช้อนชา ค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ จำนวน ยี่สิบห้า กรัมค่ะ ต่อด้วยแป้งมันสำปะหลังค่ะ หกสิบห้า กรัม และก็น้ำกะทิค่ะ จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ค่ะ เมื่อครบแล้วก็ใช้มือคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ก็นวดนวดบี้ๆนะคะ ให้เม็ดแป้งละลายค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่มะพร้าวทึนทึกขูดขาวลงไปค่ะ จำนวน หนึ่งร้อย กรัม ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งนึงค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยเม็ดสาคูที่เราสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับถาดที่ใช้นึ่งขนมวันนี้นะคะ ก็เป็นถาดอลูมิเนียมค่ะ ขนาด แปดคูณแปดคูณสอง นิ้วค่ะ ก็นำมาทาด้วยน้ำมันพืชสักเล็กน้อยนะคะ เวลาขนมนึ่งสุกแล้วจะได้ไม่ติดกับถาดค่ะ ก็เทขนมลงไปให้หมดค่ะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยให้หน้าเขาเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา สามสิบ นาทีหรือจนขนมสุกค่ะ ค่ะ เราก็นึ่งขนมมาจนสุกแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะยกลงจากเตาค่ะ แล้วก็วางพักไว้ให้เย็น เดี๋ยวมาตัดขนมเสิร์ฟกันค่ะ และระหว่างรอเราก็มาเตรียมตัวมะพร้าวสำหรับไว้คลุกกับขนมกันค่ะ ก็ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดขาวค่ะ จำนวน หนึ่งร้อย กรัม มาผสมกับเกลือป่นจำนวนเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ มะพร้าวของเราจะได้ไม่เสียเร็วนะคะ และเมื่อขนมของเราเย็นแล้วนะคะ ก็มาตัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ขนาดก็ตามแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆค่ะ กดลงไปให้ถึงก้นถาดนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะนำไปคลุกกับมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็แยกออกเป็นชิ้นๆนะคะ ก็คลุกไปคลุกมาให้ตัวมะพร้าวติดกับตัวขนมของเราค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ นี่นะคะ เมนูขนมสาคูมันม่วงของเราก็พร้อมจัดใส่จานเสิร์ฟแล้วค่ะ ตัวเนื้อขนมของเราก็มีความนุ่มแล้วก็เด้งมากๆอย่างที่เห็นเลยนะคะ สำหรับรสชาติขนมนะคะ ก็จะมีความหวานกำลังดีค่ะ ไม่หวานมาก และเมื่อทานเข้าไปแล้วนะคะ เนื้อสัมผัสของขนมของเราก็จะมีความนุ่มแล้วก็หนึบหน่อยๆค่ะ ทานง่ายมากๆเลยค่ะ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมหวานให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ